ยังไม่เคยไปผ่าตัดเหรอ ไปกับอาบีไหม เดี๋ยวอาบีพาไป
อาบี
นี่ไง พาไป ไปผ่าตัด ไปไหม
ไป
ไม่ไป คิรินโตๆ แล้วนี่ คิริน ทำไม ลิน ไออี้หลง ทำไมถึงเรียกไอ้คิรินว่าไอ้เตี้ย
ก็คิรินมันน้อย มันเตี้ย มันอ้วนนะ มันก็เลยเตี้ย
คิรินเตี้ยไหม
เตี้ยดิ
เตี้ยเหรอ
เตี้ยกว่าน้องหนูอีก
เตี้ยกว่าใคร
เตี้ยกว่าไอ้ซางผาอีก
เตี้ยซางผา เตี้ยกว่าซางผาเหรอ มันยังไม่โต
มันอยู่ ป.1 เลย กาดไ
ไอ้ซางผาอยู่ ป.อะไรละ
ป.1 ไง
ซางผาอยู่ ป.1 แล้วเหรอ
เออ ป.1 กาด ไอ้ฟรีไฟร์กาดมาก
ซางผาอยู่ ป. อะไรละ ซางผาอยู่ ป. อะไร
ป.2
ป.1 หรือ ป.2
ป.1
ป.1 เหรอ แล้วอี้หลงอ่ะ
ป.2
ป.2 ละ อี้หลงอยู่ ป. อะไรละ อี้หลงอยู่ ป. อะไร
ป.2
ป.2 เหรอ แล้วไอ้เนี่ย แล้วคิรินอยู่ ป. อะไร
โอ้ย คิรินไม่ได้ไปเรียน
คิรินยังไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
คิรินยังไม่ได้ไปสมัคร
อ๋อ ยังไม่ได้สมัครเรียนเหรอ คิรินยังไม่ได้ไปเรียนเหรอ เดี๋ยวปีหน้าคิรินก็ไปเรียนแล้ว เดี๋ยวคิรินไปเรียนแล้ว เดี๋ยวคิรินไปเรียนแล้ว คิรินก็ตัวโตแล้ว คิรินจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นไอ้เตี้ยแล้วเนาะ คิรินเนาะ
ไม่บอกหรอกเด็กคิรินนะ
<laughs> เดี๋ยวดูสิ คิรินก็ตัวโตๆ เห็นไหม คิรินตัวโตๆ เห็นไหมเนี่ย ดึงดึงดึงเนี่ย ตัวโตๆ เนี่ย คิรินก็ตัวโตๆ นะ คิริน <laughs> Nws twb loj loj nws tsis xaiv neeg los nws. <laughs> เดี๋ยวส่งไปให้ไอ้แม็กดูเนาะ ส่งไปให้ไอ้แม็กดูเนาะ ส่งไปให้ไอ้แม็กดูนะ ส่งไปให้ไอ้แม็กดูดิ ดูซิว่าแม็กไม่ได้มานี่ แม็กคงเสียใจแย่เลยเนาะ แม็กไม่ได้มาดูไอ้คิริน มาดูอี้หลง ดูซางผา
โอ้ ตอนนี้ตัดใจแล้ว อันตรายมากเลย
อาแม็กไม่ได้มานี่ อาแม็กนี่ เสียใจแย่เลย อาแม็ก เสียใจแย่เลย
เอ้ย รถไหล รถไหล
เดี๋ยวรถชนนะเนาะ รถชน รถชนตายไหม
ตาย
ตายเหรอ
เดี๋ยวถ้าเราหนักรถแบบเนี้ยไม่ตาย
เหรอ เดี๋ยวพาไปขี่ตรงนั้นอ่ะ ตรงเขาตรงนั้นลงไปข้างล่างเนาะ
นะ
ตรงนั้นอ่ะ
ขี่ได้เหรอ
ลงไปข้างล่างแล้วก็ตายไปเลย ไม่เห็นพ่อแม่แล้ว ไปไหมล่ะ
ไม่
ไม่ไป กันตรงนั้นจะได้ตื่นเต้นไง
ไม่อยากไป
จะได้ตื่นเต้นเหมือนลงผาตัดไง เคยไหม
ไม่อยากไป
เคยไปผาตัดไหม
ผาตัดไม่ได้สูงขนาดนั้น
ไม่ได้สูงขนาดนั้น
ผาตัดต้องมีคนไง
ไม่มี ผาตัดมีแต่วัว มีวัวแล้วก็มีหญ้า
ฟ้า ถ้าถนนเป็นดีมากเลย
คิรินน้อย คิริน
ดีมาก จะได้เป็นรูรถคันนี้ ได้กับพี่ต่อได้ ไปเร็วลงมา
ปล่อยให้คิริน ปล่อยให้คิรินเล่นก่อน เดี๋ยวคิรินไม่เล่นแล้ว ซางผาค่อยเล่น
หนูเล่นตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
หนูเล่นตอนไหนอ่ะ
หนูพูดว่าอะไรนะ
ซางผาถามว่า หนูจะเล่นของเล่นอันไหนอ่ะ
หนูจะเล่นของเล่นอันไหน นี่ไง ซางผาเล่นนี่ เล่นอันโน้นไง เออ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไอ้
ตืด ตืด แน่ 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 แน่
เดี๋ยวไอ้คิรินเล่นไปแล้ว คิรินไม่อยากเล่นแล้ว ซางผาค่อยเล่น
ตืด ตืด ตืด
<laughs> เออ ดูคิรินสิ คิริน ดูคิรินสิ คิรินเล่นแค่มือเดียวอ่ะ เล่นมือเดียวมันเล่นไม่ได้สิ คิริน มันต้องเล่นสองมือ คิริน คิรินมันต้องเล่นสองมือด้วย คิริน
ไม่ไปดิ
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ มันพูดว่าอะไร อี้หลง
เมื่อกี้พวกเรามาตรงนี้อ่ะ
เมื่อกี้พวกเรามาตรงนี้แล้วไงต่อ แค่นี้
เออ ใช่
พูดแค่นี้ พูดแค่นี้ อาบีแม่งโง่ๆ ฟังไม่ออกเลยเนาะ อาบีนี่ โอ้ โง่อย่างกันโง่จังเลย
มันขึ้นไปไหวอยู่แล้วอะใช่ไหม
ฟังไม่ออกเลยเนาะ มันขึ้นไหวไหม
ไหว ไม่อะไรเนี่ย ตอนนี้เนี่ยไปเติมดินข้างล่างนั่นน่ะ
<laughs>
ใกล้ผ่าตัดอยู่เนี่ย ผ่าตัดต้นอันตรายแบบนี้ได้แหละ ค่อยก็จะขึ้นมาได้นะ
คิรินไม่เตี้ยนะ
ไอ้ลมอันไอ้เตี้ยเนี่ย
ไม่เตี้ยหรอก มันโตแล้ว มันพูดเป็นไหม ไม่เห็นมันพูดเลย
มันไม่อยากพูด
ไม่อยากพูดเหรอ ตอนนี้มันจะพูด
มันพูดแต่ แล้วอะไร แก้อะไร แบบนี้
ไม่ได้
ไม่สบายแบบนั้น อุ้ย ถอย ถอย ตืด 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 เอ้ย มันรถไหลเลย เอ้ย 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 จะปุ่มล่นแล้ว รถไหลเลยใช่ไหม ได้ รถเป็นอะไร รถไม่ค่อยถนัดเลยเหรอ โอ๊ย
ระวังโดนไอ้เตี้ยนะ เดี๋ยวไอ้เตี้ยก็ตัวโตละ
ต่อต้นผาตัดได้เลย
เดี๋ยวไอ้เตี้ยก็ตัวโตละ
อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวไอ้เตี้ยก็ตัวโตแล้วไอ้เตี้ย ดูดิ พ่อแม่ไอ้เตี้ยก็ตัวใหญ่ๆ ไอ้เตี้ยก็ตัวโตละ
นี่ได้ก้อนหินอีกแล้วน่ะ ก้อนหินน่ะ แต่นี่มันหล่นเลย